สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสก้าวเจริญอยู่นะผม วันนี้พามาดู ออนิวครับนี่ คันนี้จำได้กันจำได้กันไหมครับนี่ เป็น คัน ออนิว ก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปแล้วครับรอบหนึ่งก็ ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ล้อแม็กนะครับวันนี้ก็เอาไปใส่ล้อแม็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงครับหล่อเลยนะครับผม คนละคันกันเลยทีเดียวนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับผม คันนี้เป็น ออนิว ปีสองพันสิบสามนะครับ นี่ ปีสองพันสิบสามนะครับผม ก็เอามาจัดทรงใหม่ แล้วก็จัดแม็กใหม่นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยคุ้มๆไปเลยวัยรุ่น นะ นี่ครับ ให้ดูรอบคันเลยครับ สวยมากครับพี่น้อง ลำนี้เด็ดเลยครับผม ออนิว นะครับ สวยมากครับนี่ เดี๋ยวเรามาเจาะล้อแม็กกันบ้างครับว่าเป็นแม็กแบบไหนสเต็ปแบบไหนเนาะ คันนี้เป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบนะครับหกรู เป็นหน้าเป็นเก้าครึ่งนะครับผมรัดยางสองห้าห้าทับห้าสิบนะครับ อาร์ สิบแปด ยางใหม่นะครับนี่ใหม่ใหม่ยางใหม่ไปเลย พร้อมปิดฝาดุมเลยครับนี่ หล่อๆครับจัดเต็มไปเลยครับ ดูด้านหลังกันบ้างครับ อาร์ อี สามสิบครับผมคันนี้เป็นไอ้ข้างหลังนี่เป็นสิบครึ่งนะ ยางก็สองห้าห้าสิบเหมือนกันนะครับผม นี่ ฝาปิดดุมเหมือนกันครับผม น็อตสีม่วง หล่อเลยครับสเต็ปการจัดทรงก็ คันนี้ก็หน้าหนึ่งนิ้วหลังสามนิ้วนะครับผม ก็หลังใส่กล่องโหลดข้างหน้าก็สตาร์ทปรับเกียร์ธรรมดานะครับ หลังกล่องโหลดสามนิ้วครับไม่ได้ดัดเหน็บใดๆทั้งสิ้น นี่ครับผม ก็จะเป็นทรงนี้เลยหน้าหนึ่งหลังสาม ทรงใช้งานเลยครับนี่ ยาง ไม่เล็กมากไม่บางมาก สไตล์ยีราฟนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างครับ ภายในก็จะเป็นเนี่ยครับปีสองพันสิบสอง สิบสามเนี่ยก็จะเป็นภายในก็จะเป็นเนี่ยครับสีครีมนี่ครับผม ประมาณนี้เลยคันนี้เดี๋ยวดูไมค์ครับ วิ่งกิโล วิ่งอยู่แสนสองนะครับนี่ แสนสองครับ Smart Cab ครับผม ดูเบาะหลังครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับผมเพดานสวยๆครับผม มีแต่รอยพระเจิมครับผม ไฟฟ้าครับ ประตูครับผม อันนี้เป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับนี่ เบาะผ้าธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยกันสาดนะครับนี่ <laughs> ที่ผมแกะออกก็เดี๋ยวเราส่งไปให้ช่างสีเขาขัดออกให้นะครับนี่ ครับไม่ใช่ปัญหาครับหรือไม่ก็ ซื้อมาปิดใหม่ครับผมนี่ครับ อันเก่ามัน ไม่ค่อยสวยนะครับผมเลยแกะออกดูแล้วมาใส่ล้อแม็กก็มันเป็นรอยรอยกาวสามเอ็มนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการให้ครับไม่ยากครับไม่ใช่ปัญหาตัวนั้น เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ครับผม คันนี้เป็นเครื่อง U U สามนะครับยังไม่ใช่ U สี่ นะ เพราะว่าเป็นปีรถปี สองพันสิบสอง สิบสาม เนี่ยจะเป็นเครื่อง ยู สาม นะครับผม คือกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตัว Z ครับมี เอ บี เอส นะครับผมนี่ ครับผม เอ บี เอส ดูคานครับน็อตคานเดิมครับผม นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมครับ ไม่เคยแกะเลยครับ คานเดิมครับผมสวยมากเลย มาร์ค ตรงๆจากศูนย์เลยครับ ห้องเครื่องครับ เดิมๆแห้งๆครับผม นี่ครับคาน ห้องเครื่อง รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับ เต็นท์เรา ดูแลยาวๆครับผมเพราะว่ารถเราคัดเองกับมือครับ บางคนว่าทำไมถึงกล้ารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปี ก็ผมคัดรถเข้ามากับมือครับไปสตาร์ทฟังเสียง เช็ครถเช็คอะไรครับดูคานดูคันซี ดูทุกอย่างครับก่อนจะซื้อรถเข้าคุณภาพล้วนๆครับผม นี่ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ สวยงามมากเลย คันนี้ ก็ ราคาก็จะบอกให้ รอบหนึ่งนะครับราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ จัดได้เจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวด แต่นี่เรา จัดแค่หกปีพอครับจะเอาเจ็ดปีก็ได้หกปีก็ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมคันนี้ งวด แปดพัน กว่าบาทครับเครดิตดีฟรีดาวครับผม นี่ลำนี้เราหล่อไปเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ ท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ครับ All New นะครับผม ก็สามารถสนใจ เย้ไม่ใช่สามารถใช้ <laughs> ก็สามารถติดต่อได้ที่เต็นท์เราได้ครับผม สก้าวเจริญยนต์ครับผมสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอประโคนชัยนะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรด้วยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สอง ห้า สอง หก สาม ครับ หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก สี่ สี่ ห้า สอง นะครับผม โทรมาได้เลยครับผมวัยรุ่นอย่าพลาดครับลำนี้งุนหงิดสกิดมานะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ